เฟลี่ดีไซน์ อารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม เมื่อช่วงเช้าวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา เยาวชนทูตอารยสถาปัตย์และเครือข่ายจิตอาสาอารยสถาปัตย์เพื่อคนพิการและผู้สูงอายุ ได้เดินทางไปที่รัฐสภาเพื่อเป็นกำลังใจและขอบพระคุณคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่นำโดยศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์ อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการ ซึ่งได้บรรจุคำว่าอารยสถาปัตย์เอาไว้ในร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อแสดงความเคารพในเกียรติยศศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และเป็นหลักประกันแห่งสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคเท่าเทียมของประชาชนทุกเพศ ทุกวัย และทุกสภาพร่างกายครับ
คำว่าอารยสถาปัตย์กับคำว่าพลเมืองมีลักษณะคล้ายกันคำนี้ไม่ใช่วาทกรรมที่พูดขึ้นมาเพียงเพื่อให้ดูเท่ดูเก๋แต่คำสองคำนี้บอกนัยยะที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในความคิดและในการกระทำของคนอารยสถาปัตย์คือการเปลี่ยนความคิดของคน ซึ่งอยู่ในสังคมพุทธแต่ก็แปลกมองคนพิการคนด้อยโอกาสว่าควรจะอยู่บ้านเฉยๆไม่ควรจะออกไปไหนคนจำนวนหนึ่งเวลาเห็นคนนั่งรถเข็นก็หันมาพูดกันว่าแหมไม่เจียมตัวออกมาเหมือนคนอื่นนี่เขาเรียกว่าแนวคิดถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ unhuman เป็นแนวคิดที่ไม่มีมนุษยนิยมไม่มีมนุษยธรรมเลยในขณะที่เมืองฝรั่งเขาไม่ได้นับถือพุทธนะแต่เขาบอกว่าคนเหล่านี้มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเท่ากับคนปกติทุกอย่าง เมื่อคนเหล่านี้อาจจะโชคดีน้อยกว่าคนปกติคนปกติต้องพยายามทำให้เขาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติซึ่งจะเป็นการยกศักดิ์ศรีความเป็นคนของเขาขึ้น นี่คือความคิดที่ต้องเปลี่ยนใหม่ในสังคมไทยการกระทำก็ต้องเปลี่ยนใหม่จะต้องออกแบบอาคารออกแบบเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรทุกอย่างให้ท่านเหล่านี้ซึ่งเป็นคนเหมือนเรามีศักดิ์ศรีเท่ากับเราที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกตินี่จึงเป็นความคิดที่เรียกว่าฮิวแมนหรือนิยมมนุษย์หรือมีมนุษยธรรมคำว่าอารยสถาปัตย์ก็เหมือนกับคำว่าพลเมืองนะครับจึงไม่ใช่วาทกรรมแต่เป็นการเปลี่ยนกระบวนความคิดทั้งหมดและการกระทำทั้งหมดผมเน้นกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะพลเมืองไม่ใช่วาทกรรมไม่ใช่ความเก๋ของคำพูดแต่พลเมืองนั้นคือสิ่งที่ต้องการบอกว่าสำนึกของประชาชนต้องเกิดขึ้นให้เป็นสำนึกพลเมืองมีความรับผิดชอบต่อตัวเองต่อบ้านเมืองรู้หน้าที่รักสิทธิ์ของตัวเหมือนกับที่คนอื่นเขารักสิทธิ์ของเขา มีจิตสาธารณะ ผมจึงยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าคำว่าอารยสถาปัตย์ก็ดีคำว่าพลเมืองก็ดีไม่ใช่วาทกรรม เป็นการบอกไปถึงสังคมไทยว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำคำว่าอารยสถาปัตย์นี่ก็มีคนค้านนะค้านเพราะว่า กฤษณะเป็นคนคิดคำนี้ไม่มีในพจนานุกรม ฟังดูแล้วมันไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ขอกราบเรียนสื่อมวลชนนะครับว่าคำว่าอารยสถาปัตย์คำว่าพลเมืองเหล่านี้ไม่ใช่วาทกรรมว่างเปล่า แต่เป็นการส่งสารไปถึง สังคมไทยทั้งสังคมคนไทยทุกคนว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าสภาพร่างกายเขาจะเป็นอย่างไร เขาจะเคลื่อนไหวได้ด้วยวิธีใด เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา เมื่อเราต้องการไปเที่ยว เขาก็ต้องการไปเที่ยว เมื่อเราต้องการดูอะไรก็ตาม เขาก็ต้องการดูสิ่งนั้นเหมือนกัน เพียงแต่เขาอาจจะโชคดีไม่เท่าเรา เพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับว่ารัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญมนุษยนิยม ไม่ใช่รัฐธรรมนูญอำนาจนิยมอย่างที่พยายามพูดกันอยู่ในหลายที่ ผมจะรับเรื่องนี้ไปแจ้งกรรมาธิการครับ ขอบพระคุณมากครับ
นี่นะครับก้าวใหม่ของประเทศไทยกับคำว่าอารยสถาปัตย์ในร่างกฎหมายสูงสุดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ และอาทิตย์หน้าเวลาเดิม 9:30 น.ถึง 10 นาฬิกากลับมาพบกันใหม่กฤษณะทัวร์ยกล้อ Friendly Design by กฤษณะรณรงค์ส่งเสริมอารยสถาปัตย์สะดวกปลอดภัย ทันสมัยทั่วถึงเท่าเทียมทั่วไทยก้าวไกลในเวทีโลก สวัสดีครับผม